เดินทางเข้าสู่เทศบาลตำบลโคกกลอยนะคะ เพื่อไปนาใต้บีชรีสอร์ทค่ะ นาใต้บีชรีสอร์ทนะคะ จะตั้งอยู่ที่ตำบลโคกกลอยอำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงาค่ะ โรงแรมที่นี่นะคะค่อนข้างที่จะใหญ่นิดนึงนะคะ วันนี้ก็อยากจะได้ความสบาย เพื่อที่จะพักผ่อนนะคะ ในช่วงเวลาวันหยุดของเราให้ชุ่มปอดไปเลยละค่ะ ระหว่างที่รอห้องนะคะ ก็มาแอบเก็บภาพบรรยากาศรอบๆภายในรีสอร์ทนะคะ ส่วนใหญ่ที่สังเกตค่ะจะเป็นชาวต่างชาตินะคะ ส่วนใหญ่เลยล่ะค่ะที่มาพักผ่อนที่นี่นะคะ อากาศค่อนข้างที่จะเย็นสบายมากๆเลย ระหว่างที่รอห้องนะคะ ก็แอบไปจิบกาแฟนะคะ ให้ตาสว่างขึ้นมาสักหน่อยค่ะ ห้องนี้นะคะก็เป็นห้องที่เราได้ทำการจองไว้ค่ะ เดี๋ยวเข้าไปชมบรรยากาศภายในห้องกันค่ะ ส่วนราคาห้องพักนะคะ ตกคืนละ สามพัน กว่าบาทค่ะ ก็เขาก็จะมีหลายราคาให้เลือกนะคะ เราเลือกเอาราคาแบบกลางๆค่ะ ไม่แพงมากเกินไป แล้วก็ไม่ถูกมากเกินไปค่ะ ตรงนี้นะคะสามารถเดินออกไปเล่นน้ำทะเลได้เลยค่ะ ไม่ไกลจากที่เล่นน้ำทะเลมากนักนะคะ เล่นเสร็จก็เข้ามาเปลี่ยนเสื้อผ้าได้อย่างสะดวกสบาย ส่วนเตียงนะคะใหญ่มากๆเลย สามารถนอนได้ตั้ง สาม คนเลยนะคะ ก็ถือว่าสะดวกสบายสำหรับเราสองคนค่ะ อันนี้ก็เป็นโซนทีวี แล้วก็เป็นเครื่องอำนวยความสะดวกทั่วไปนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโซนของห้องน้ำค่ะ ที่ อำนวยความสะดวกให้เรานะคะ มีครบทุกอย่างแล้วล่ะค่ะ ส่วนด้านข้างที่ติดอยู่กับห้องน้ำนะคะ เราจะเห็นเป็นบันไดเดินขึ้นไปนะคะ ตรงนี้สามารถมองเห็นวิวทะเลด้านบนสุดได้อย่าง สามร้อยหกสิบ องศาเลยล่ะค่ะ วันนี้นะคะก็เดี๋ยวเย็นๆ ขออนุญาตมาเดินชมวิวบรรยากาศรอบๆก่อนละกันนะคะ ยังไม่เล่นน้ำค่ะ นี่ล่ะค่ะ อากาศสดชื่นมากๆเลย อันนี้ตัดภาพมาบริเวณนะคะ ช่วงเช้าค่ะ เขาก็จะมีพวกอาหารเช้าไว้คอยบริการเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ส่วนใหญ่ลูกค้าที่พักที่นี่นะคะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นลูกค้าชาวต่างชาติล้วนๆเลยล่ะค่ะ เช้านี้นะคะก็เข้ามาเลือกทานอาหารนะคะ ได้ตามต้องการ เขาก็มีอาหารไทยไว้คอยบริการนะคะ พวกข้าวต้มเอ้ย พวกข้าวผัดแล้วก็ผัดผักต่างๆนะคะ แต่ว่าก็จะเน้นเป็นรสชาติกลางๆ ไม่เผ็ดมากเกินไป เพราะว่าลูกค้าต่างชาติค่อนข้างที่จะเยอะละค่ะ วันนี้ก็เลยเก็บภาพนะคะ แล้วก็บรรยากาศของโรงแรมที่นี่นะคะ มาฝากให้กับทุกคนค่ะ เผื่อใครมีโอกาสแวะเวียนมาเที่ยวทางจังหวัดพังงานะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะ ที่จะแวะเวียนเข้ามาพักผ่อนสูดอากาศบริสุทธิ์ให้เต็มปอดที่โรงแรมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะ ที่สะดวกสบายมากๆเลยล่ะค่ะ วันนี้ก็ฝากคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ